เนี่ยเป็นประวัติศาสตร์ ครั้งหนึ่ง อย่าโยกมากเด้
อืม ได้วะทีละสองอะ
เฮ้ย เอาตะกร้าขึ้นมาด้วยนะ เอาตะกร้าคืนด้วยนะ
ต้นก็คือ ที่นำสลิง นะครับพาดไปฝั่งนู้นนะครับเนื่องจากว่าฝายขาดก็เลยทำให้จำเป็นจะต้องขนอาหารต่างๆเนี่ยนะครับ ผ่านทางสายสลิงเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับแล้ววันอังคารเนี่ยนะครับหน่วยงาน ก่อสร้างต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องทั้งในจังหวัดเลยนะครับก็ได้มา ตรวจสอบนะครับพื้นที่นะครับแล้วก็ ให้ดูว่าเราจะใช้วิธีการอะไรในการที่จะให้พี่น้องประชาชน สะพานแบรี่ซึ่งได้รับความอนุเคราะห์จากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับจะขนเข้ามาเพื่อที่เอาสะพานเนี่ยพาดไปฝั่งด้านหลังของผมเนี่ยนะครับเพื่อทำให้พี่น้องประชาชนสามารถเดินทางได้ซึ่งข้าวปลาอาหารเนี่ยพี่น้องประชาชนฝั่งนู้นก็ยังได้รับอยู่โดยการบริการจากท่านนายกในพื้นที่ท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับรวมถึงท่านนายอำเภอในพื้นที่เนี่ยก็ดูแลกันอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยคิดว่าในไม่น่าจะเกินสัก 5-6 วันเนี่ยนะครับ น่าจะทำให้พี่น้องเนี่ยเดินทาง ใช้สะพานเนี้ยเดินทาง ใช้ชีวิตอย่างปกติได้ครับ
อุปสรรคคืออะไรมั่งครับผมหนึ่งขนพืชไร่ เด็กนักเรียนไปโรงเรียน พืชไร่ ออกไม่ได้เลยเนาะ เจ็บไข้ได้ป่วยก็หมดสิทธิ์เลย อ๋อ โอ้คนท้องก็ใกล้จะคลอดด้วย คนไหนอะ อ๋อท้องนี่ออกเดือนไหนครับเนี่ย
ออกเดือนนี้เลยค่ะ
เหรอออกเดือนนี้เลย เหรอ
สองวันนี้แหละ
แล้วทำไงถ้าสะพานข้ามไม่ได้พี่ทำไงอะ
หมอตำแยค่ะ
ก็ออกหมอตำแยเลยใช่ไหม เด็กนักเรียนช้านี่ไปยังไงกันครับพี่ เหรอ ตั้งแต่สะพานขาดนี่ไปไม่ได้เลยใช่ไหม อ๋อ เออ ตะโกน